ใครที่ดูอนิเมะเรื่อง Solo Leveling แล้วรู้สึกว่า เอ้ยแม่งไม่ถูกใจเลยว่ะ อยากจะไปลองหามังฮวาหรือว่านิยายมาอ่านต่อ อาจจะรู้ว่าเวอร์ชันไหนเนี่ยมันจะดีกว่ากัน ในคลิปนี้ผมบอกได้เลยนะฮะว่าผมได้ทำการแปะพิกัดมังฮวานิยายและก็อนิเมะแบบละเอียดยิบมาแล้วว่าทุกคนจะชื่นชอบภาคไหนมากกว่ากันเนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นคำตอบสำหรับทุกคนแน่นอน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะฮะว่าข้อมูลอนิเมะซีซั่นแรกตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง ตอนส่วนตัวเนื้อหาของมังฮวาหรือว่าการ์ตูนแนวตั้งสีสีของเกาหลีมาหาอ่านได้แบบถูกลิขสิทธิ์จาก Kakao Webtoon เลยก็ฉบับนิยายแปลไทยถูกลิขสิทธิ์เนี่ยมาจากสำนักพิมพ์ Phoenix Next ครับเวอร์ชันมังฮวากับนิยายเนี่ยออกจนจบครบหมดแล้วครับแต่นะผมขอโฆษณาอีกนิดนึงแล้วกันทุกคนกดไปที่บทความแปลไทยของผมเนี่ยบทความนั้นเนี่ยผมได้ทำการรวบรวมพิกัดครบทุกภาคของ Solo Leveling เอาไว้แล้วด้วยถ้าถามว่ามีกี่ภาคแล้วเหรอฮะก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับคือบทความภาคทั้งหมดที่ผมเขียนเอาไว้นั่นเองส่วนเนื้อหาของแต่ละภาคหรือแต่ละหัวข้อเนี่ยผมก็จะมีการพูดถึงพิกัดมังฮวาพิกัดนิยายแล้วก็อนิเมะนอกจากนั้นก็จะมีการสรุปเนื้อหาพลังของพระเอกที่เติบโตขึ้นมาในภาคต่างๆอีกด้วยและในอนิเมะซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะจบที่ภาคเปลี่ยนอาชีพพอดีถ้าขี้เกียจมานั่งกรอคลิปเนี่ยก็ลองไปดูพิกัดจากบทความได้นะครับโอเคมาเริ่มพิกัดกันที่ภาคแรกกันเลยดีกว่าครับ Dungeon Rank D Arc เป็นช่วงเนื้อหาของวิหารคาเทนอนที่ซองจินอูของเราเนี่ยยังเป็นแค่ hunter กับกาก rank E เท่านั้นเกือบตายใน dungeon จากนั้นก็จะมาเข้าสู่ภาคของการปลุกพลังขั้นที่สองเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะมากเพราะเป็นการอธิบายถึงระบบ player ที่ซองจินอูได้รับมา มันต้องทำยังไงบ้างนะใช้การยังไงทำ quest ประจำวันอะไรยังไงบ้างถูกส่งต่อไปที่ภาคถัดไปภาค Instant Dungeon เป็นภาคที่ซองจินอูของเราเนี่ยเริ่มมี status คงที่ระดับหนึ่งแล้วก็ไปลง dungeon ด้วยตัวคนเดียวเป็นครั้งแรกทำการสังหารคาสก้าเคียวน้ำเงินจนได้รับอาวุธมีดสั้นติดตัวมาจากนั้นในภาคต่อไป dungeon และลิซ่าเนี่ยเขาถูกหลอกเข้า dungeon โดยฮางดงซอกให้ซองจินอูของเราเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องฆ่าคนเป็นครั้งแรกจากนั้นถัดมาที่ภาค dungeon และนักโทษภาคนี้เป็นหนึ่งในภาคที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยฮะทั้งการกลับมาเจอกันของผู้เหลือรอดจากวิหารคาเทนอนแล้วการสู้กับคังแทชิก rank B ที่มีความสามารถในการเป็น assassin คล้ายๆกันดังนั้นซองจินอูชิง skill stealth จากคังแทชิกมาได้ก็ไปทำการเข้าร่วม raid party ของยูจินโฮบรรลุเงื่อนไขให้ยูจินโฮเนี่ยกลายเป็น guild master ได้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของอนิเมะซีซั่นหนึ่งนั่นคือ quest เปลี่ยนอาชีพนั่นเองภาคนี้ในที่สุดซองจินอูของเราก็ได้รับพลังที่แท้จริงที่เรียกว่าจักรพรรดิเงาเป็นการปลุกสร้างศพเนี่ยมาเป็นนักรบเงาให้เป็นลูกน้องได้คำประจำตัวของเขานั่นคือคำว่าจงตื่น จากนั้นเขาก็ไปฟาร์มนักรบเงาต่อใน Red Gate ใน dungeon นี้เนี่ยเขาได้พบกับไอซ์เอล monster พูดได้เป็นครั้งแรกอีกด้วยจากนั้นพอเริ่มเก็บเลเวลพร้อมกับนักรบเงาได้ระดับหนึ่งแล้วจินอูก็ได้กลับเข้าไปท้าทาย dungeon ปราสาทอสูรหนึ่งร้อยชั้นในครั้งนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถเคลียร์ dungeon ได้เนื่องจากว่ายังเตรียมตัวมาไม่พร้อมหลังจากใช้ระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ในการอยู่ที่ปราสาทอสูรเขาก็ได้ออกไปในโลกภายนอกแล้วก็ทำการวัด rank ใหม่อีกครั้งหนึ่งคราวนี้จาก hunter สุดกาก rank E กลายเป็น hunter rank S คนที่ สิบ ของเกาหลีแต่ก่อนที่ทางสมาคมเนี่ยจะทำการประกาศว่าซองจินอูคือ hunter rank S พี่แกเนี่ยได้แอบเข้าไปเป็นคนงานขุดเหมืองของ guild hunter แล้วก็ได้พบกับชาอินครั้งแรกที่นี่หลังจากเตรียมตัวพร้อมเสร็จสรรพได้นักรบเงามาเพิ่มอีกซองจินอูก็กลับไปพิชิตปราสาทอสูรครบหนึ่งร้อยชั้นก็ได้ทำการ craft น้ำยาศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตทำให้เขาสามารถช่วยเหลือแม่จากโรคหลับนิรันดร์ได้แล้วความเลวร้ายมันยังไม่หมดแค่นี้ฮะเนื่องจากว่าเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการจับมือไปสู้กับ monster มดที่เกาะเชจูประเด็นคือสู้ไม่ไหวทำให้ต้องถึงมือของลูกพี่ซองจินอูเราจบเหตุการณ์ที่เกาะเชจูแล้วเนี่ยซองจินอูก็ได้ตัดสินใจในการที่จะสร้างกิลด์ของตัวเองจะได้สามารถเข้า dungeon และ gate ได้ด้วยชื่อของกิลด์ไม่ต้องไปพึ่งพาใครอีกต่อไปโดยที่มาของชื่อกิลด์เนี่ยคือการสลับชื่ออักษรน้องสาวของเขาจินอาให้กลายมาเป็นชื่อกิลด์อาจินมียูจินโฮมานั่งแท่นรองประธานของกิลด์อีกด้วยที่พี่ซองจินอูของเราก็เน้นเป็นฝ่ายจู่โจมอย่างเดียวถัดมาที่ภาค Double Dungeon ซองจินอูได้กลับเข้าไปสู้กับรูปปั้นหินในวิหารคาร์ดินอนอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้เนี่ยเขาได้รับรู้ถึงที่มาพลังของตัวเองแล้ว ต่อจากนั้นวิกฤตยังไม่หมดแค่นี้ฮะที่ประเทศญี่ปุ่นได้เกิดเกรด rank S ขึ้นก็มี monster ยักษ์ออกมาเพ่นพ่านมากมายจนสุดท้ายเนี่ยซองจินอูต้องออกไปจัดการด้วยตัวเองที่นั่นเขาได้ทำการสังหารจักรพรรดิคนแรกฮะมาที่ภาคการประชุมกิลด์นานาชาติยูอาจินได้เป็นตัวแทนของประเทศเกาหลีในการเข้าไปร่วมประชุมที่ประเทศอเมริกาพอไปถึงเนี่ยยูจินโฮดันโดนลักพาตัวนั่นเลยเกิดเหตุการณ์ซองจินโฮโมโหกระทืบกิลด์ Scavenger ซะเละเทะเลยก็ถัดมาที่ภาคสงครามจักรพรรดิฮะเป็นการสู้กันระหว่างซองจินอูกับสามจักรพรรดิที่ร่วมมือกันมาเพื่อสังหารเขาในภาคนี้พลังที่แท้จริงของจักรพรรดิเงาในตัวซองจินอูก็ได้ตื่นขึ้นมาฮะมาถึงภาคการต่อสู้ครั้งสุดท้ายซองจินอูต้องใช้พลังของจักรพรรดิเงาเนี่ยในการกำลังจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดจักรพรรดิมังกรพอกำจัดเสร็จสิ้นเนี่ยการสูญเสียมันเกิดมีเยอะเกินไปซองจินอูเลยตัดสินใจย้อนกลับมาในอดีตเพื่อกำจัดจักรพรรดิทุกคนตั้งแต่แรกด้วยตัวคนเดียวสมกับเป็นชื่อ Solo Leveling จริงๆฮะแล้วก็ในภาคบทเสริมซึ่งถือว่าเป็นภาคพิเศษเนี่ยได้เห็นเรื่องราวการใช้ชีวิตต่างๆของซองจินอูหลังจากที่โลกนี้เนี่ยสงบสุขไปแล้วรวมถึงการแต่งงานและลูกชายของเขาด้วยฮะผมปายาไปเลยฮะว่าภาคเสริมเป็นอะไรที่ดีมากเลยฮะความพิกัดต่างๆของแต่ละภาคไม่ว่าจะเป็นอนิเมะมังฮวาหรือว่านิยายเนี่ยอยากหาอ่านต่อภาคไหนก็ลองไปดูพิกัดที่ผมปักไว้ได้เลยนะครับหรือไม่งั้นก็ไปแกล้งๆอ่านบทความแวร์ไต่ของผมก็ได้นะฮะ